ท่านประธานที่เคารพ ผมขอประท้วง คุณจะนั่งหรือไม่นั่ง ผมไม่นั่ง ก็ลมมันเย็น <laughs> ใครรู้จักโฆษณานี้เรียกว่านะครับต้องเป็นคนรุ่นเดอะมากๆคุณจะนั่งหรือไม่นั่ง ก็ลมมันเย็นนะครับโฆษณาตาปลามังกรนี่แหละ เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักหรอก เออต้องพูดถึงโฆษณานี่หน่อยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มีกระแสเรื่องการทะเลาะแย่งกันเรื่องประธานสภา ก้าวไกลเขาก็ยืนยันเขาบอกจะเอา นะต้องได้ มันต้องได้ประธานสภาเพราะประธานสภามีหน้าที่ เขาเรียกว่าเอา ข้อกฎหมายมายื่นยื่นเข้าสภา นะครับมันมีความสำคัญตรงนี้นะสามารถกำหนด กำหนด ประชุมสภาได้ เอาข้อกฎหมายเอาอะไรต่างๆมา เป็นวาระในการประชุมได้ นะครับ เออ ถ้าใครได้ก็ถือว่าโอ้โหมีอำนาจใน สภา นะสามารถกำหนดนั่นนู่นนี่ออกกฎหมายนั่นนู่นนี่ได้ ก็มายกมือโหวตกันได้ แต่ถามจริงเถอะไอ้ร้อยห้าสิบเสียงมันโหวตกันมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วอ่ะ ถึงได้ประธานสภาไปอ่ะใช่ไหม มันก็ต้องอาศัยพรรคเพื่อไทยอาศัยพรรคอื่นถ้าเขาไม่โหวตให้มันก็ไม่ได้อยู่ดี นะครับแต่ในขณะที่เพื่อไทยเนี่ยนะฮะ อืมเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เนี่ยบินไปพบทักษิณแล้ว นะครับอุ๊งอิ๊งบินไปหาพ่อแล้ว พ่อทักษิณก็บอกว่า อ่าอะไรนะ จะยอมให้ ยอมทุกอย่างแล้วแทงข้างหลังก็ยอมนะโดน อ่า โดนอะไรทุกอย่างก็ต้องยอมอย่างนั้นเหรอ เออมันหมดความอดทนนะคนเรามันมีความอดทนนะ อืม นะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าต้องไปหาพ่อก่อนบอกไปถามพ่อก่อนเอาไงดีพ่อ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 เอาไงดีนะ <laughs> เออ นั่นแหละครับ เออ จะเป็นนายกได้ก็ต้องไปหาพ่อก่อน ต้องไปถามพ่อก่อน อืม นะแต่ก็ยังดีครับดีกว่าไอ้ก้าวไกลก็แล้วกัน <laughs> ไม่นึกว่าจะต้องมาพูดคำนี้ไม่นึกว่าจะต้องมาเชียร์อุ๊งอิ๊งแทนก้าวไกล ไม่นึกว่าจะต้องมาเชียร์เพื่อไทยแทนก้าวไกลไม่นึกจริงๆนะครับ ทางทางเพื่อไทยนี่ก็ ขึงขังกันมากแต่ละคนบางคนก็ขู่จะถอนตัวบางคนจะอะไร บางคนก็บอกคิดดูดีให้ดีนะ อ่า ถ้าไปถ้าไปถอนพรรคร่วมถอนกันเนี่ย ประยุทธ์รอกอดรอกอดรอ นึกถึงอ้อมแขนประยุทธ์นะ เนี่ยครับแค่ตั้งรัฐบาลยังตั้งไม่รอดเลย แล้วมัน สมมติถ้ามันได้เป็นจริงเนี่ยนะ มันจะบริหารประเทศกันรอดเหรอ มันจะบริหารประเทศไม่ได้อะไรสักเรื่องนะมันจะไม่ได้เรื่องนักดาวอะไรสักอย่างนะนะมินว่า โครงการโครงการอะไรก็จะไม่สำเร็จอะไรสักอย่าง แค่เริ่มต้นก็ไม่สำเร็จแล้วครับขนาดยังไม่เป็นรัฐบาลนะ ไอ้เงินคนแก่อะไรเนี่ยค่าแรงเนี่ยลาคลอดหกเดือนเนี่ย นะ เออก็ยังไม่เป็นท่าสักอย่าง อืม นึกสภาพประเทศอยู่กับคนพวกนี้นะเหมือน ประเทศเป็นแบบว่าอะไรอะ เป็นที่รองงานอะแต่ละคนนะครับดูว่าที่รัฐมนตรีคลังก็สิ โอ้โห ประสบการณ์หนึ่งปี <laughs> เออเอา นะครับ ฝากอนาคตฝากชีวิตได้ไหมเนาะ กัดกันขนาดนี้ นะถ้าทำงานจริงๆร่วมกันจะกัดกันขนาดไหน นะฮะเออ บอกเพื่อไทยก็บอกก้าวไกลบอกอย่ากินรวบอย่ากินรวบโลภมากลาภหายนะ เออ สีโรจน์นี่พิธีกรช่องวอยก็บอกส้มตอนนี้ไม่ได้เน่าแล้วส้มเละ เก็บเก็บไว้กินเองคนเดียวส้มเละ <laughs> เออ นะฮะก็มีมวยหลายคู่ครับมวยหลายคู่ทั้งมวยสิทธามวยชลน่าน มวย ลูก เสแดงนะครับ โอ้เต็มไปหมดมวยหลายคู่เกินนะไม่ได้ตีกับฝ่ายค้านหรอกครับตีกันเอง นะ ไม่ได้ตีกับพรรคลุงตู่ไม่ได้ตีกับพรรคลุงป้อมไม่ได้ตีกับพรรคภูมิใจไทยอะไรตีกันเองตอนนี้ส้มแดง นะ มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กด ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ